สวัสดียามเช้าจ้า ลมบ่ได้พัด แต่ลมหนาวมาพัดเหงาเข้ามาปกคลุมหัวใจ เป็นจั่งใดน้อคนไกล กำลังเหงาใจคือกันบ่ บรรยากาศยามเช้าค่ะ เดินไปนาคือเก่านั่นล่ะ นี่หน้าตายายแดงยามเช้าก็สิประมาณนี้ล่ะค่ะ ยายแดงคนบ่ส่วง สีปวงปวงตั้งแต่มาเล่นเลี้ยว จั่งใดกะ สู้ๆ ไปคือเก่าล่ะจ้า ความสุขของคนเราไม่เหมือนกัน สุขที่ได้เฮ็ด สุขที่ได้ทำ กิจกรรมยามว่าง เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะค่ะ ยายแดงก็ย่างวาบวาบไปนาคือเก่านั่นล่ะ หาอันได้หญ้าปลูกผัก เครื่องมือทางการเกษตรบ่มีก็ใส่จอบใส่เสียมได้เอา เราไม่ใช่เกษตรที่มีต้นทุนสูง เราเป็นเกษตรทำมือจ้า ส่ำนี้ก่อนเด้อย่างไปนาก่อน ทั้งย่างทั้งเว้ากะสิเมื่อย ชมบรรยากาศ ปู๊นแสงพระอาทิตย์ 7 โมงกว่า ปู๊น สองแม่ลูกก็ย่างไปทางหน้าแล้ว ยายแดงก็คาแต่เว้าอยู่วาบวาบอยู่ ปู๊น เขาย่างไปฮอดไกลแล้ว เอา จบคลิปส่ำนี้ก่อน เซซ้ายเซขวาแล้ว